นะครับเจอกับปอร์เช่นุ่มนิ่ม TN ในพิกัดน้ำหนักกันที่125 ปอนด์นะครับอันนี้ก็เป็นคู่สุดท้ายของรายการแล้วนะครับ
คู่นี้ครับนักชกมุมแดงครับซันวันของโอม MBK ครับนักชกวัย 25 ปีครับปีนี้เบญจเพส เดินทางมาจากสงขลาครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99 มีคุณสรศักดิ์แท้ตั้งเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะครับแล้วก็มีคุณวันของโอมครับคุณโอม MBK เป็นสตาฟผู้สนับสนุนครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับ มุมน้ำเงินนี่ปอร์เช่นุ่มนิ่ม TN ครับ นักชกวัย 18 ปีจากอุบลราชธานี ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TN มวยไทยยิมครับ มีคุณนกน้อยสพรเสน่ห์เป็นผู้จัดการมีคุณนุ่มนิ่ม TN ครับเป็นหัวหน้าค่ายครับ มุมแดงสูง 170 ครับคู่นี้น้ำเงิน 175 ครับ
เช่นุ่มนิ่ม TM เอาแล้วครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ
มาแล้วครับปะทะกันครับรุ่นพี่วัย 25 กับน้ำเงินครับวัยอาวุธกันเลยครับนี่แหละครับ ตวัดแข้งขวาสูงจากปอร์เช่หวดขึ้นมาครับซัน
ลูกครับ
นี่แหละครับต้องระวังให้ดีครับต้นนี้อันตรายครับเป็นเขตแดนของซัน ขยับขยับครับปอร์เช่ปลายยกที่ 1 แล้วครับก้าโอ้ยเตะส่งแขกแล้วหมดยกที่ 1 ครับ
โอม MBK นะครับเจอกับปอร์เช่นุ่มนิ่มมวยไทย ยกนี้ทั้งคู่น่าจะ
รุ่นพี่ใจถึงกว่าครับหนุ่มใต้ใจเต็มครับจับในแทงเข้าขวามาครับปอร์เช่มาแล้วครับเพลงเข่าอ้าวซันแก้กันด้วยการสับศอกซ้ายสั้นๆครับ เอาละครับแม่เริ่มจะเห็นผลงานครับศอกซ้ายของซันแม่โดนเข้าไปนี่ออกอาการผวา
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ นี่โอ้
นี่ก็ทบทวนหนักๆครับอย่าเพิ่งอ้าวลูกนี้ ยังไงครับซันโดนแล้วโอนเอ็นโอนไองดงามครับ
เครื่องเริ่มติด ออกแข้งแทงเข่าตามสไตล์เบียดเข้าไป วงในอาศัยความใหญ่นี่แหละครับล็อกแล้วก็ เด้งเข้าไปเอาแล้วครับโอ้โห
ตาเห็นแล้วครับ ปลายยกที่2ครับซ้ายมาจากปอร์เช่ซันเบียดต่อเตะขวาขึ้นฟาดแม่หมดยกซะก่อนครับพักสักครู่ครับ
ครับ เครื่องเริ่มติดแล้วนะครับปอร์เช่ทีมงานนี่สั่งเดินนะครับต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับเบียดไปเรื่อยเอาซันก็มีโอ้ยนี่นะครับโอ้ยตวัดก้านคอออกอาการเมาไปเหมือนกันเลยครับเอา ไม่สนนะครับเริ่มฝืนก็เบียดเกาะอย่างเดียวตีตี ล็อกเอาไว้นี่นะครับรูปร่างนี่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับวันนี้ต้องเบียดอย่างเดียวแล้วครับ
นี่แหละครับไม่ดีครับแต่พอปอร์เช่จับในก็นี่แหละครับมาแล้วครับจังหวะเสียบในกระทุ้งเข้าไปอ้าวปอร์เช่เดินหน้าต่อซันบวกด้วยศอกถีบซ้ายมาปอร์เช่คล้องได้เสียบซ้ายเข้าไปอ้าวเพลงเขาจากปอร์เช่เริ่มจะทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับ
นี่นะครับแลกกันไปกันระหว่างเข่ากับหมัดครับดูว่ากรามจะหักหรือไส้จะแตกครับเอาจับในมาครับปอร์เช่เด้งเข่าขวาเข้าไปเสียบซ้ายเข้ามาตามเหลือเกิน
โอ้โหต่อยแม่นนะครับแต่ว่าปอร์เช่ก็โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ ยังแข็งแรงยังทนนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในอย่างเดียว เบียดเข้าไปได้ดีกว่ากัน นี่แหละครับ นี่แหละครับเบียดเข้าไปซ้ายซ้ายโอ้ยโดนเตะขวาต่อยขวามาตามสูตรเลยครับซัน
นี่นะครับหน้าแงหน้าแงครับแต่ตอนนี้ซันจับในได้เอาละครับกระลุกงามๆพอได้เข้ามาก็อาการนี่คนละเหตุการณ์ไปแล้วครับอ้าวซันพยายามต่อยหมัดปอร์เช่เดินหน้าลุยต่อเตะขวาเข้ามาซันบวกหมัดขวาปอร์เช่พยายามจามศอกซ้ายเข้าไปลัดในได้ครับปอร์เช่เด้งเข้าขวามาแล้วครับเพลงข่าวเริ่มจะเสียบอีกครั้งหนึ่ง
ดูจะมั่นใจจะคุมเกมเหมือนกันนะครับดักออกโอ้โห นี่แหละครับแลกกันแบบนี้นะครับเอาเลยครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่ครับ
สงสัยเห็นคู่ก่อนเดินเข้าไปครับโดนถีบไว้ก่อน
นี่นะครับ
เตะขวาเข้าไปอ้าวหมดยกพักแป๊บเดียวครับ สี่ครับโอ้ยอ้าวเตะขวาจิ้มขวาครับดักไว้ก่อนแต่ว่านี่เสียบแหลมๆขึ้นมาครับจังหวะก้าวแล้วไปเสียบเลยครับ ยาวกว่าสยามโอ้ยข้างบนมีศอกนะข้างล่างเข่าเพลินๆนะครับ
นอกกับในนะครับคู่นี้นี่โอ้นอกนี่ซันจังหวะออกแข้งต่อยหมัดทำได้ดีนะครับแต่วงในมาดูว่าปอร์เช่จะ
นี่แหละครับเกาะในแรกแข่งครับซันจับในมาปอร์เช่เสียบซ้ายเข้าไปเอาละครับต้องพลิกเกมด้วยเข่าซ้ายเข่าขวานี่แหละครับจับในมาสกรูแล้วเสียบครับปอร์เช่ซันก็เก๋าพอตัวครับโต้คืนทุกเม็ดเหมือนกันไม่ได้ตกเป็นฝ่ายรับแต่เพียงฝ่ายเดียวครับซันมีโต้ทุกเม็ด
ปลายครับ โอ้ยนี่เข้าไปเจอแข้งขวาจะเทเขาครับจะเทเขาครับแต่ว่า
ซันดูจะมั่นใจออกมาคุมเกมนะครับเขาในก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีโต้เหมือนกัน ปอร์เช่นี่ก็โอ้โห
เอี่ยมสุดท้ายอะครับถีบไว้ก่อน
ได้ลูกเก่าเข้ามาช่วยนะครับหมัดหน้าคอยแย่เขี่ยขา แข้งเอาปอร์เช่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน
นี่ซันมองเห็นหมดนี่อันตรายครับเอาละครับปอร์เช่จับในได้ซันก็เนี่ยล็อกไปด้วยแล้ว เรียกว่า
โดนหมัดเข้าไปหนักๆโอ้โห วงในนี่ล็อกเอาไว้ล็อกอยู่ล็อกเอาไว้ล็อกอยู่เลยครับ
เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเนี่ยครับด้วยความเก่าล้วนๆนะครับหมดยก4ครับ
เป็นอย่างไรนะครับ
มาแล้วครับมาชมอีก3นาทีครับออกมานี่ปอร์เช่มัดในอีกครั้งหนึ่งครับ เติมเต็มด้วยวงในครับปอร์เช่
เอาเบียดเข้าไป ตี โอ้โหตีตีตีแล้วไปโดน
ขออีกเฮือกหน้าอาชีพก็รออยู่นะ เนี่ยหมัดแล้วก็พยายาม
เอาดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเบียดเข้าไปเอาจับปั้มใน
เอา ฮึดขึ้นมาหน่อยครับคึกขึ้นมาหน่อยครับ อ้าวหมัดมาแล้วครับเนี่ยครับ มีแผลด้วยครับ
ไล่ไม่จนจริงๆครับวันนี้
นี่คือทั้งหมดของค่ำคืนนี้กับทีมงานเพชรยินดีนะครับขอบพระคุณทุกท่านสวัสดี